ตำนานคนดัง
เปิดชีวิตน้องหยกมกจ๊กค่ะ อดีตตลกเด็กชื่อดังชีวิตสุดพลิกผันลำบาก หลงผิดติดยาสุดท้ายป่วยหนัก หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานจากวงการตลกนับ 16 ปีนะคะ ล่าสุดน้องหยกอดีตตลกชื่อดัง เมื่อหลายสิบปีก่อนก็ได้มานั่งพูดคุยเปิดชีวิตสุดรันทดในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งปัจจุบันเธอมีอายุ 25 ปีแล้ว แต่ชีวิตที่ผ่านมานั้นสุดแสนจะลำบากค่ะ ต้องย้ายบ้านถึง 10 ครั้ง ทั้งเกือบโดนข่มขืน แถมยังหลงผิดติดยาเสพติดอีกด้วย ได้เผยในรายการดังค่ะว่าตั้งแต่แม่เสียชีวิตชีวิตของน้องหยกก็เปลี่ยนไปเลย ทีแรกเรียนอยู่ แล้วพ่อก็เปิดร้านรับซื้อของเก่า ทำแรกๆเนี่ยคือมีเงินเลย มีรถ มีเงิน มีทุกอย่าง พอแม่เสียทุกอย่างก็พลิกผัน พ่อโดนโกงเอาร้านคืน แล้วพ่อก็มีครอบครัวใหม่ หยกก็เลยอยู่ไม่ได้แล้ว ขอไปอยู่กับพี่ที่เลย เสร็จปุ๊บก็ย้ายมาอยู่ที่โคราช แล้วก็ย้ายไปอยู่ชลบุรีอีก ย้ายมาขอนแก่นอีก ย้ายไปย้ายมา แต่ตอนนั้นไปที่ชลบุรีหนูเรียนอยู่ม.5 ม.6 แล้วพอไปอยู่ก็เปิดร้านรับซื้อของเก่า แต่ว่าไปขอไฟแล้ว ไฟมันเข้าไปไม่ถึง พ่อก็บอกไม่เป็นไร เข้าไม่ถึงก็ไม่ต้องใช้ไฟ ก็คือใช้แค่แบตเตอรี่ ใช้ตะเกียง แล้วก็โทรศัพท์ก็ไม่มีตอนกลางคืนนอนฟังวิทยุ ใช้ชีวิตแบบนี้มาประมาณ 2 ปี ตอนนั้นอยู่กับพ่อน้อง แล้วก็แฟนใหม่ของพ่อ แล้วก็ลูกชายของพ่ออีกคนนึง ก็คือพ่อมีครอบครัวใหม่ มีลูกใหม่ หลังจากพ่อเซ้งร้านที่ไม่มีน้ำไฟ หยกก็ย้ายกลับไปอยู่ที่ขอนแก่น ย้ายของทุกอย่างกลับไปอย่างถาวร ตั้งแต่เด็กจนโตหยกไม่เคยอยู่บ้านตัวเองเลย เพราะมาเล่นตลกตั้งแต่อยู่อนุบาล 3 ก็คืออาเหลือเฟือมกจ๊ก เขาเห็นแววแล้วพาไปเล่นตลก ชีวิตของหยกตอนแรกดีเลย แต่มาสะดุดตอนที่เริ่มโต เคยเกือบถูกข่มขืน จากคนที่รู้จักไปขออาศัยอยู่ด้วย แต่หนีออกมาได้ ชีวิตหยกช่วงหนึ่งดีมาก ทำงานเป็นแดนเซอร์และนักร้อง รับทิปวันละ 1,000 2,000 จากพวงมาลัย หลงระเริง ทำงาน 2 เดือน เก็บเงินได้เกือบล้าน ก็ร้องเพลงมีคนมาเอ็นดู มีแฟนด้วย คิดว่าเวลาเราดวงขึ้นตอนนั้นก็มีคนมาเอ็นดูเรา มาคล้องทุกๆวัน วันละ 3-4 หมื่นอยู่ 2 เดือน มีเพื่อนก็มีเลี้ยงเพื่อนอะไรด้วยหลายๆอย่าง ไม่เคยคิดถึงอนาคตตัวเอง ซึ่งตอนนั้นมีค่ายเพลงมาติดต่อ ให้ไปออกอัลบั้มกับเขา แต่ด้วยความที่ไม่ได้คิดถึงอนาคตตัวเอง ก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ตัวแล้วนี่ เงินเราก็มีไม่ต้องดิ้นรนก็ได้มั้ง เพราะว่าหนูคิดว่าวงการบันเทิงมันคงไม่ใช่ของเราแล้วล่ะ ไม่เคยคิดว่าเวลาป่วยเนี่ยจะต้องมีเงิน ตอนที่มีเงินไม่เคยกลับบ้านด้วย ตอนนั้นหมดเงินไปกับการเลี้ยงเพื่อน เมาก็ใจใหญ่ ตัวเองไม่กิน กินน้ำเปล่า อยากใช้ก็ใช้พาไปจุดเริ่มต้นที่เราใช้ยาเสพติดด้วย แต่ไม่ได้ติดนานๆทีเจอเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้ ในหนึ่งอาทิตย์ก็เที่ยวบ่อยอยู่เหมือนกัน แล้วเราจะมาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ตลอดหรอ มาคิดตอนนั้นก็คือพ่อบอกว่ามีเงินไหม ขอยืมเงินหน่อยเอามาจ่ายค่างวดรถ แค่10,000เดียว เราก็บอกไม่มี แต่กับเพื่อนคือยืมแล้วให้เลย สุดท้ายค่ะน้องหยกก็ได้เปิดใจถึงความรู้สึกและสุขภาพว่าหนูรู้สึกผิดมาตลอดชีวิต เอาจริงๆสุดท้ายแล้วในชีวิตเรา ถ้าวันหนึ่งเราเจออะไรมาก็ตาม สมมุติว่าวันหนึ่งเรามีแฟน เราเลิกกับแฟน เราไม่สบายใจ สุดท้ายเราก็กลับไปพักใจที่บ้าน พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย เขายังคงอยู่ตรงนี้ มาทำให้หนูคิดได้หลายสิ่งหลายอย่างว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัว หลังจากนั้นหนูเลิกทุกอย่างขาดหมดเลย เพราะตอนนั้นหนูไม่ได้คิดถึงขั้นว่ามันต้องมีมันต้องเก็บนะ มาคิดได้ตอนที่ตัวเองป่วย รักษาตัวเองที่ผอมอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเป็นลำไส้แปรปรวนเป็นโรคกระเพาะด้วย หนูปอดไม่ดี หัวใจหนูอยู่ทางด้านขวา ไปเอ็กซเรย์ดูปอด หนูก็จะมีอาการไอ มีเสมหะอยู่ตลอดเวลา คือมันรักษาไม่หาย ตอนนั้นใช้เงินไปเยอะมาก ในวันที่เราป่วยเงินที่มีก็เอาไปรักษาตัวเองทั้งหมดเลย ทั้งนี้ค่ะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหยกด้วยนะคะ ขอให้กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงเร็วๆค่ะ